แหกนะจ๊ะ
จุ๊บกินดีทิ้ง
เหม็นเหล้า ฉันกินเหล้า
ใครสวย
ใครสวยไม่มี
นะ
แต่ เว้ยโอ้โห รักกันก็รักกันนะมามาคันนี้ตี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 บ้านตะอูก็อย่างนี้แหละ ที่นี่อ่ะ ดูท้องเนี่ยที่เหมือนคนท้องเนี่ย
ท้องจริงเปล่า
ท้องอะไร
กับอะไรอ่ะ
กับแตก หมูเอ้ย ก็กินอะไรก็แบบนี้ย้อยเมื่อวานซื้อยามาสามแผงแผงสามสิบบาท
ผัวไปไหน
หัวไปกรุงเทพ ไปเย็ดกับแม่มันเอา กินแล้วมันกิน
แล้วใคร
ทั้งคู่
อย่างนี้ต้อง
หา หีมาแตกมึงอะโพมึงอะ เหงาแล้วขอมันลดอยู่เดี๋ยวเงือกไว้เหลือไง เต็ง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 
เอาเต้นเต้นเต้น
ไปแล้วพี่ โอ้ย
เด้ง
ไอ้เด้งดึง โม
ไม่ใช่แม่เดี๋ยวนี้คุยกันเป็นการงานนะ พอ จบ